อ่าแล้วก็ มาต่อกับ เล่นสนุกสนุกนะ ตอนที่สี่ ครั้งแล้วก็อัดตอนที่สี่ไปตอนหนึ่งแต่ก็ โดนโปรยิงตาย <laughs> ก็ ตอนนี้ก็ พี่กันก็ลอยข้างบนแล้ว อันนี้ก็สไนเลย เราก็วิ่ง วิ่งไปหาพี่กันกัน ก็ฟังเพลงรอไปก่อน <laughs> พาพกมากระบอกเดียว การ
เออ
ทำพี่ยืนอยู่ข้างบนนะ ยิงกันแล้วฮะ ดักหรือว่าไงวะ
ก็ถ่ายคลิปตั้งแต่ตอนออกไปเลยตอนจะออกเซฟโซน
ไม่ว่ามันดักอะ
ไม่รู้น่าจะดัก ยิงใครวะ
รวยกระสุนเลย
โอด
โอ้โห
คนโหดวิ่งมาหลังมึงอะฮะ
สามคนเลยฮะ
ของเต็มเลยไอ้แชท
ปืนสไนอะไรวะเนี่ย เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ดอะหรือว่าอะไรไม่รู้ น่า เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ดอะ วิ่งวิ่งอยู่ตกเขาอะไรกันฮะ ตกทางเดินนะ
อ่า กูกระโดดลงไปหาปะ
เออมาดิ จะเหลือเฮียอะไรนะ
<laughs>
แล้วใครทำทางวะไอ้สัตว์ แม่งโรยจีซีไงฮะ
ใช่แอดมิน มันตั้งไม่ได้
แอดมินอะ
ไอ safe zone มันตั้งไอของไม่ได้ตั้งพวกโลเลยมัน แอดมินมันทำกวนตีน
อ้าวแล้วขึ้นไงวะ
มันเดินลงมาตรงนี้แล้วก็มาลงเขาแล้วกระโดดลงมาเดินลงมาตรงเออตรง สะพานเนี่ย
กับเพื่อน แล้วเมื่อกี้มันขึ้นได้ไงวะ
ดูว่าลงแบบนั้นแหละ แต่มันมีเทคนิคกระโดดอยู่ต้องโดดไปตรงด้านขวาของมันอะเห็นไหม
อ๋อที่เป็นเสาอ่ะ
ไอ้ตรงที่มันยื่นออกมาเออแต่กูเสียวไว้ <laughs> ไม่กล้าโดด
เจ็บพ่อมึงไงเหี้ยการออนเนี่ย ไอ้เหี้ยกันไอ้กัน
โอ้ละ
กัน
ไม่เล่น
ปากดีน้องตีนไอ้เหี้ย
นั่นไงนั่นไงไอ้สัตว์
<laughs> ถ่ายคลิปด้วยว่ะ
อ่ะ ถ่ายอยู่ไอ้สัตว์
อ่ะไอ้นี่ชื่อมันเลย
ใครคนยิง
ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ชื่อน่ะ
ที่ยืนอยู่บนไม้อะอี
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยเนี่ย
ปืนไขว้เอาไม่ใช่
ปืนแบบกูนะปืนแบบกูนะ
เออปืน
เนี่ยที่มันวิ่งอยู่เนี่ย เสื้อแดง
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ลายสก๊อตนะไอ้เนี่ยกระโดดอยู่เนี่ย
อ่าดูชื่อ เอ๊ะอยู่ไม่นิ่งด้วยนะ อ่ะลงมาแล้วเนียนนะ มามาหากูแสดงว่าจะยิงกูเว้ยฮะ
L เนี่ยชื่อ ไอ ดี สิบเจ็ดอ่ะเนี่ย
ไอดีสิบเจ็ด ดูใหม่ดิ อ่า L O L K A เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกด เอฟ สิบ ถ่ายรูปในแฟบเดี๋ยว ถ่ายหนึ่งรูปแล้วอีกรูปสักรูปไป อ้าวกดผิด
มึงเรียกอะไรอะไร
ตีนในสัตว์
<laughs> เกือบตายไปมึงไอ้สัส
ไอดียี่สิบแล้ว
แม่งเอาซองมาดักเลยมึงดู
ฮะเตรียมตัวโดนแบนนะฮะ มึงมียาไหมกัน
ไม่ได้พก
ไอสัตว์มาครั้งแรกก็โชคร้ายไอ้เหี้ย
<coughs> วิ่งได้ไหม
ได้
มึงจะออกไปเอายามาปั๊มก่อนหรือว่าไง หรือว่าไปเลย ไอ้โอม
ไม่ไปเลยดีกว่า ขี้เกียจไอ้เหี้ย
หายไว้ด้วยอย่าแบบมีคนยิงเนี่ย
เรายิงไม่ตาย
ไปอ่ะ โอ้
ไปเลยว่ะ มึงนำเลย
บอกไม่ตายก็เกือบเกือบตายแหละไอ้เหี้ยเหลือตีนเรื่องไปพิมพ์แล้ว ยังไงก็มีคลิปอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็อะไรแต่ยิงไม่ตายเหี้ยมันก็เหมือนไงเจตนาดักไอ้เหี้ย วิ่งตกเขาตายกูว่าเลย
ลดลดไปแล้วฮะหนึ่งห่วมฮะ สัตว์ เดี๋ยว ไหลแล้วเนี่ยกู
กูเนี่ย หลอกกูด้วย กูเสียวเหี้ยนะวิ่งลงเขา
เข้าไปหายาเนี่ย เออกระสุนลอง
ไม่เจดนะฮะ ไม่เจดเหี้ยอะไรยิงกูเกับตายไอ้สัตว์
ไปเจ ไปเจ กินเจฮะ
ฮะ
โอ้
เอ ดับเบิลยู อะ
ไม่รู้ ยิงใครวะ วิ่งออกไปอาจจะตายฮะ
ดูดูเลือดกูซะก่อนนะสัตว์
กันเด็ดดีเอ็กสักอันเนี่ยอ่า
เออ คงจะดี
จะรอดไหมแบบวิ่งไป
กูนี่โดนแค่กระสุนเฉียวก็ล้มเลยฮะ
ไปเลยปะ เข้าโรงพยาบาล วัคซีนฮะ บันเด็ดอันหนึ่งมาเก็บ
เลือดขึ้นแล้ว
อีกอัน
หัวเข่าแล้วฮะ
มาเก็บอีกอัน
ไหนไหนอะ
เนี่ย
มาถึงก็โชคร้ายเลยคลิปนี้
คนไม่มีเลย
เลือดก็
เออันเนี้ย ยิงมาไม่เห็น โอ้ยิงเรายิงเราไอ้สัตว์กูเห็นกระสุน
โอ้ย โอ้ แล้วยิงยาทางไหนวะ
ไม่รู้ไอ้สัตว์ วิ่งเป็นโลก่อนเลยสัตว์ เข้าด้านในอันนี้ ไอ้สัตว์กูเห็น กระสุนลงถูกพื้นเลยไอ้สัตว์ ย้ายแนวดีกว่าไอ้เหี้ย ย้ายมัน
ย้ายเลย
ย้ายแล้วกู ไม่รู้โปรไว้สัก
คลิปนี้ก็ มีการย้ายแนวนิดหน่อยนะ
จะเสียงกูดีว่า
<laughs>
คนสไนกูไม่สู้คนกูสู้ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย disconnect อ่ะ disconnecting coming soon
disconnected
ไอสัตว์ละค้างนะเลยสิบเอ็ด
เจอแบบเจอคนกูสู้ได้ตลอดแต่เจอทนายไม่เคยสู้ได้
เลยสิบวิ พอไม่รู้อยู่ไหน
เออ เป็นเดินนอนนี่แหละ ตอนแรกเอ้ยเอาไหม
ไปเซิร์ฟไหน
สองเลยปะ
ซองอะแล้วแต่
เออตายก็ตายก็ไปเล่นตัวนู้นอีก
เข้าแล้ว
เข้าไปมีคนดักอยู่ฮะ
ดักเฮีย เราเข้าไป save เองไอ้สัส ก็ ฟังเพลงก่อนนะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ตุบตุบ
เข้ายัง
เสร็จแล้ว
กูโหลดเสร็จแล้ว
เอาละ ยาครับเก็บยาด้วยไบโอติก
ฮะ
ไบโอติกที่ตีนมึง โอ้
ใช่เลยนะหน้าอกแล้วนะ วัคซีนอีกแล้ว โอ้สไนด่วนกันเลย
โอ้โห ด้วยครับเป็นเงินชิบหาย
เขารวยศูนย์กันเนี่ย เติมกันทั้งนั้น เรานี่ ประชนภัยล้วนๆเนี่ยฮะกัน
ชวนกันไปอย่ายิงเราแล้วกันฮะ กันไหน ไหนดีวะ
แล้วแต่มึงเลย
ตักนี่ก่อนรอคนมา ตักทางประตู เดี๋ยวกันไหน
เฮ้ยมีคนชื่อไอเนี้ยชื่อเพลงไอ้ทัดที่เราฟังกันอยู่ ไอ้ W H I S อะไร Wister Wistern เฮีย Wistern
ไปดีแล้ว
ในที่มันคุยอยู่อะไอ้คุยอ เฮียมีลูกสไนเอ้ยมีลูกสไลด์หลบ
มันเพลงมันชื่อไอ้นี่ไอ้สัส
อ่ะแล้ว แล้ว
F L O ลีดาอะไรไม่รู้
อ๋อแล้วมันชื่อใครวะชื่อคนนักร้องเอ้ยชื่อคนตีกลองอ่ะ
ไม่ไม่รู้ใช่ปะ
กูจำได้เลยนะ เรา จ่อไปข้างนอกไหมเนี่ยหรือว่ายืนดัก
รอเห็นคนนะ
รอสักครึ่งชั่วโมง
รอสไนยิงเราตายกัน
จากครึ่งชั่วโมงไม่เห็นนะฮะ กูนี่ก็อัดคลิปไว้เปลืองที่เลย
เออ
ตกเขาตาย แต่ว่าผ่านอะไรมาเยอะไงฮะเลือดตกเขาตาย หรือว่าตกจากสูงอะ ดูลำบากเนี่ย หมอบเลยหมอบดูง่ายกว่า ซูมไม่ได้ ออกไปข้างนอกไหมกัน
สไนสัตว์มีสไน ใช่ไหม ปล่อยเสียงทางนี้เลยสัตว์
กลัว ฮะ
ออกไปไปก่อนนี่อ่ะ
มึงโหดกว่านะ
จากเหลือมีคนวิ่งมาตรงทางประตู
ชัดเจนนะในเมืองไอ้สัตว์อันนี้ ตอนนี้ในเกมก็ หนึ่งสองสามสี่เที่ยงสามสิบสี่ เวลาจริงก็ ห้าโมงหกนาที อีกชั่วโมงหนึ่งก็มืดแล้ว ก็ ไปเล่นอีกตัวต่อถ่ายคลิปอัดเล่นๆ คลิปนี้รู้สึกว่าสิบนาทีได้แล้ว <laughs> ก็ไม่ได้ไปไหนเลย นอนฟังเพลงกันดีกว่า
ย้ายแนวอีกไหม
ย้ายอีกแล้ว
ไม่มีคนเลยสัตว์มีแต่สไนเหี้ยจะไปสู้เหี้ยมันดักอยู่บนเขา
วิ่งขึ้นไปหาไง
วิ่งไม่ทันถึงก็ตายเลยสัตว์ออกแล้ว
โอ้โหกูยังไม่หาที่ออกเลย
ที่เดินมาก็มาหน่อย
รอด้วย
ไปแล้วฮะ
ออกอีกแล้วนะ ย้ายเพอ <laughs> นี่ออกออกย้ายแนวครั้งที่สองไง <laughs> คำขอจากพี่กัน ไปเซิร์ฟไหนต่อ
ตี เมื่อกี้เราแนวอะไรวะแนวแรกแนวอะไรวะ
แนวสองมา
เออ มาตี
อยากรู้ก็ไปดูในคลิปไปเดี๋ยว
เติมมาหายาวเลือดเต็มยังกูได้บันเดตนั้น
มันเดทธรรมดา
เออ
ไหนวะ
ปั๊มให้แล้ว
อ๋อถึงจะถึงคออะไรอีกนิดเดียว
ไปเก็บอีกอัน
วัคซีนอีกแล้วฮะ พ่อออกไปตรงนั้นเลย ได้ข่าวว่าเลือดครึ่งหัวฮะ ตอนนี้เราก็ฟังเพลงมันๆกันก่อนนะ โอ้โห
โอ้โห แม่งทุกเซิร์ฟอ่ะ อันนี้มันออกมาเลย โอ้เสียงใครยิงมาหรือเปล่าวะ
ไม่รู้เสียงดังจึกว่ะเมื่อกี้
ผมได้ยินเสียงจิกจิกนะ
เออเหมือนกูได้ยินมันดังจึก
ทำไมเก็บเสียงบ่
เก็บเสียงไม่เก็บไม่รู้อ่ะกูเสียวตอนนี้เอ้ย
เออชัดเจนนะครับได้ยินเสียงวะ
ใช่เลยไอ้สัตว์ กูเห็นกระสุนเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์ลงพื้น ไม่ต้องชัดเจน
อะไรวะเออเห็นแล้วสัตว์
เลย
แม่งอยู่บนหน้าต่าง
กระสุนลงพื้นเลย
ดู ชั้นในเก็บเสียงมันไม่รู้เยี่ยไม่อยากโผล่
ชั้นไหน
ชั้นบนสุดอะ
กูนี่ตามไม่ดีใช่ไหม
ตรงกลางอะ มันหลบไปแล้วที่มีโล่บังอยู่
เออ กูเห็นลูกกระสุน
อ่าโผล่มาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูในคลิปเนี่ยเดี๋ยวกูให้ดูเลย เออเห็นละ เมื่อกี้แบบแบบ มันยืนอยู่ไหมวะตอนนี้
ไม่เห็นเลย
เออเมื่อกี้เห็นแบบแบบเมื่อกี้
ตอนไหนได้วะไม่รู้
ไอ้สัส ไม่มีใครดูหลังไง
ดูหลัง ก็จะโผล่มายิงเลย สักนัดไหมวะ
โอ้โหเพื่อเฮียอะไร กูเล็งหัวมึงอยู่ให้กูสักนัดกันฮะ
อย่า จ้าบัง
จึกไงล้มเลยนะ
พอกูย้ายมาฝั่งนี้ก็มาเล็งทางนี้แต่พอกูมาฝั่งนี้ อ่าฮะเป็นสัตว์
โอ้ เก็บปืนแล้วฮะ
มึงถ่ายถ่ายดูไว้ดิ
อ้าวแล้วมันมีหญ้าอยู่ไม่เหรอแล้วมันเห็นได้ไงวะ
ไม่รู้ไอ้สัตว์
ให้กูถ่ายอะไร
ถ่ายดูไว้เนี่ยทำเป็นโยกดูอะโยกดูว่ามันเล็งตามไป
กูไม่เห็นเลยมันอยู่ไหน
แต่อย่าให้มันเห็นตัว อยู่หน้าต่างที่เดิม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โอ้ยไอสัตว์ตกใจ
เฮ้ยโอมีคนมาด้านซ้ายกูเห็นกูได้ยินเสียง แถวนั้นแหละกูได้ยินเสียงอยู่ เอาอีกตัวไปเอาพกไป
ไอสัตว์ยิงไม่ตายเหี้ย จบไหมฮะ
เนี่ยใคร
แม็กหมดร่วงไม่รู้แต่ไม่ดูแม็ก จบแล้วฮะ จบคลิปแล้วดีกว่ากู